ค่ะสำหรับวิธีการที่เราจะออกหรือดีดตัวเองนะคะ ออกจากกลุ่ม Family อะค่ะ กลุ่ม Youtube Premium Family นะคะ แล้วทีนี้เราเป็นแค่สมาชิกใช่ไหม เราอยากจะดีดตัวเองออกจากกลุ่มสมาชิกนะคะ อันดับแรกคือให้เราเข้าที่ Google แล้วก็ login Account ที่เราจะต้องการดีดตัวเองออกนะคะ แล้วก็ให้มาที่ตรงนี้นะคะ Google App ใช่ไหมคะ แล้วก็คำว่า Account อ่ะ เสร็จเรามาที่คำว่า People and Sharing นะคะ ทีนี้เราก็จะเห็นในส่วนนี้นะคะ YouTube Your Family on Google อ่ะ View ทีนี้เราเราเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่า Family Group เราอยู่ตรงนี้ว่าเราอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อ่ะเนี่ยเราเป็น Member ใช่ไหมคะ ชื่อเราอันนี้นะ เสร็จแล้วก็ view ดูค่ะ View Family Group อ่ะ อย่างอันนี้นะคะคนนี้จะเป็น Member ก็คืออันที่เราล็อกอินอยู่ใช่ไหมคะ คนนี้ก็คือเป็น Manager Manager เนี่ยเขาสามารถดีดคนอื่นได้ แต่ดีดตัวเองไม่ได้ ส่วน Member เนี่ยสามารถดีดตัวเองได้ แต่ดีดคนอื่นไม่ได้อะนะคะ จะต่างกันตรงนี้ อ่ะเสร็จเราที่มาขีดสามขีดด้านบนตรงนี้นะคะ จะมีคำว่า Leave Family Group นะคะ คลิกเลย ทีนี้เราก็ confirm password ออกไปนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะมีข้อชี้แจงนะคะว่า เวลาเราจะออกจากกลุ่มของ Family แล้วเนี่ย คือ เราอ่ะจะไม่สามารถไปจอยกับ Family อื่นได้ แล้ว คือมันมันภายใน สิบสอง เดือนนะคะ เราจะเปลี่ยนกลุ่ม Family ได้แค่หนึ่งครั้ง นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติเอามาซื้อเอง มาตั้งกลุ่มเอง หรือว่า มาแบบ ใช้ส่วนตัวคนเดียวอะค่ะ ก็สามารถทำได้อะนะคะ ก็กดเลยค่ะ Leave Family Group แค่นี้เรียบก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะไม่ไม่ไม่คงค้างว่าเราเป็นสมาชิกของกลุ่มนั้นอยู่นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้นะคะ